มะม่วงมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อน ในภาษาอังกฤษเรียกว่า แมงโก้ ซึ่งมาจากคำว่า แมนเค ในภาษาทมิฬ ชาวโปรตุเกสเป็นผู้นำมะม่วงออกมาให้ชาวโลกได้รู้จักกัน มีลักษณะโค้งนูนเป็นเอกลักษณ์ของมัน และหลังจากนั้นมะม่วงก็แผ่ขยายไปทั่วเอเชีย เป็นพืชที่ปลูกไม่ยาก ประเทศไทยถือว่าหน้ามะม่วงคือช่วงหน้าร้อน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของแต่ละปี เกษตรกรไทยปลูกมะม่วงรวมกันมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ ทำให้ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกอันดับสามรองจากจีนและอินเดีย
มะม่วงพันธุ์เขียวเสวย เป็นพันธุ์ดั้งเดิมของชาวอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ทรงผลยาวรี เปลือกหนาและเหนียว ผลดิบเปลือกสีเขียวแก่มีนวลเด่นชัด เนื้อละเอียดกรอบสีขาวอมเหลือง รสหวานมันอมเปรี้ยวเล็กน้อย ผลสุกเปลือกสีเขียวปนเหลือง มะม่วงเขียวเสวยสามารถปลูกได้ทุกภาคทั่วประเทศและนิยมรับประทานผลแบบดิบ มะม่วงพันธุ์ฟ้าลั่น เป็นมะม่วงรับประทานผลแบบดิบ เป็นมะม่วงที่ติดผลง่าย ผลค่อนข้างดก รูปทรงขอบขนานแกมรี หัวโตปลายแหลม เมื่อผลสุกผิวผลสีเขียวอมเหลือง เนื้อผลดิบรสชาติมันอมเปรี้ยวกรอบ ลักษณะเนื้อหยาบเปราะมากจะปริแตกทันทีเมื่อถูกคมมีด และมีเสียงดังลั่นจึงเป็นลักษณะประจำพันธุ์ที่เห็นได้ชัดเจน
มะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้น มีลักษณะคล้ายมะม่วงแก้วไทย แต่ลูกใหญ่กว่า เนื้อในมีสีเหลืองเหมือนขมิ้น มีลักษณะเด่นคือรับประทานได้อร่อยทั้งผลดิบและสุกเนื้อแน่นละเอียดมีสีเหลืองคล้ายขมิ้น เนื้อกรอบรสหวานปนเปรี้ยว ผลดิบผลดิบนิยมรับประทานกับน้ำปลาหวานหรือปรุงเป็นยำมะม่วง ส้มตำมะม่วง
หนึ่ง การเตรียมดิน สามารถแบ่งดินเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง การปลูกมะม่วงในพื้นที่น้ำแฉะขังหรือการระบายน้ำไม่ดี หรือมีระดับน้ำใต้ดินสูง ซึ่งพบในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นำมาก่อน จะต้องยกร่องระหว่างแปลงปลูกทำเป็นร่องน้ำหรือร่องระบายน้ำ ซึ่งสามารถเก็บกักน้ำในฤดูร้อนและระบายน้ำออกในฤดูฝนได้ สอง การปลูกมะม่วงในสภาพ พื้นที่สูงส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ดอน ควรมีการเตรียมพื้นให้สะอาดและจัดทำระบบอุณหภูมิดิน ระยะการปลูก ขุดหลุมปลูกห่างกัน แปดถึงสิบ เมตร ไร่นึงปลูกได้ สิบสองถึงยี่สิบห้า ต้น
นิยมนำมารับประทานเป็นผลไม้สด ทั้งดิบและสุก และนำมาทานเป็นอาหารว่างต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงกวน มะม่วงแก้ว มะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงน้ำปลาหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง พายมะม่วง และอื่น ๆ สำหรับข้าวเหนียวมะม่วงนั้นจะมีแคลอรี่สูง เพราะประกอบไปด้วยน้ำตาล กะทิ เป็นหลัก ผู้ที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวมีสุขภาพดี การรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงจึงไม่น่าจะมีปัญหาต่อสุขภาพ
ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง มะม่วงกวน มะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงดอง มะม่วงอบแห้ง มะม่วงหยี แยมมะม่วง ไอศกรีมมะม่วง มูสมะม่วง น้ำมะม่วง พานาคอตต้ามะม่วง ชีสพายมะม่วง ชีสเค้กมะม่วง มูสมะม่วงกล้วยหอม ลาสซี่มะม่วง น้ำหมักผลไม้ใส่มะม่วงสุก ไอศกรีมมูสมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง เครมบรูเล่ข้าวเหนียวมะม่วงสังขยา เครปใบเตยข้าวเหนียวมะม่วง ฮันนี่โทสต์มะม่วง